อ่าเอ้ย
โอ้โห
เจ็บ
ลูกซอง
ตาย
สวยครับสวยพี่ชาย
ตาย
ปืนครับ
Cover me. Reloading.
ตาย
ตัวหนึ่ง ช้อปปิ้งอยู่ตะเกีย แต่ตอน
ตาย
เฮ้ยของแท้
สวย
ก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว Call of Duty Mobile กันทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับมีไฮไลท์เด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วกับเจ้า Tactical Scope กันอีกแล้วนะครับทุกคนเซตนี้เลยนะ นะครับ ใครที่ ชื่นชอบใน Tactical Scope นะครับ ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ แม่นมากๆเลย ไปรับชมกันได้เลยนะครับทุกคน let's go
นักแข่งเหรอ
ไม่รู้
นักนักแข่งนักแข่งหรือเปล่า
ไหน โอ้ ไอ้นักแข่งยิงกดอกอะนะ โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้อะไร
นักแข่งนักแข่ง
แม่งเจอโดมิเนแม่งล่องอะทีมนั่นอะ
Enemy contact.
อะไรตัวตาย
ข้ามไปแล้วตัวหนึ่ง ตาย
อะไรอยู่ไหนอะ
อยู่กลางถนน
Reloading. Cover me.
เขียวหรือเขียวใช่พี่
อ๋อเอ้า
แต่ยีตัดไปได้ตัวนึง
what มึงเห็นกูได้ไงอะ เฮ้ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยมึงเห็นได้ไงวะ อ๋อ
Reloading.
มัน mark หัวไว้นี่หว่า
อุ้ย
Enemy in sight.
โอ๊ยทนายทนายมาทนาย
ไม่โดนเว้ย
Changing mag.
เอ้า อันนะ เจอโหมดอื่นนะปะวะ เฮีย
<laughs> น่าน่ะดิพี่เจอโดนี่มันโอ้โห มันพูดไม่ออกแล้วอะ
ใช่โดนยิงให้ยับเลย
ต้องโอ้ไม่ก็ โอ้ไม่ก็อะไรเงี้ย
Enemy contact.
โอ้โห
มัน mark ไว้
หืม
มันมี perk mark หัวระวัง
อืม พี่ก็นึกว่ามันยังไม่เห็นพี่เพิ่งเพิ่งเข้าตรงนั้นเสร็จเลยนะแก
โอ้โห ลูกซอง
บ้าน
ว่าแล้ว
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ปกติเจอแต่ไอคนนี้เว้ย ไอที่สามฝั่งมัน แล้วก็อีกคนนึงวะ ตัวผอมๆหน่อย
ใช่พี่ เนี่ยไอคนไอคนที่สาม
ด่านนี้ถ้าเล่น
Contact with enemy.
เออเฟี้ยวเว้ย ถ้าด่านนี้เล่น เล่นอาร์กติกแล้วใส่ perk อันนั้นเฟี้ยว
เอมา
อ่าเอ้ย
โอ้โห
เจ็บ
ลูกซอง
ตาย
สวยครับสวยพี่ชาย
ตาย
ปืนครับ
Cover me. Reloading.
ตาย
ตัวหนึ่ง ช้อปปิ้งอยู่ตะเกีย แต่ตอน
ตาย
เฮ้ยของแท้
สวย
Nice work. Get ready for the next round.
โดนได้หมดเหรอครับพอจับเทคนิคแล้วอะ คุณแปดคุณเปิดก็มาเถอะครับ
ของเธอครับ พี่เพิ่งวอร์มมาพี่เล่นตาแรกไอ้ตาสามต่อวันได้มั้ง ไม่ได้วอร์มเลย มาเก็ตตัว
โอเคข้ามไปแล้ว
Changing mag.
ตาย
อยู่อยู่อยู่ในจุดนั้น
Cover me. Reloading.
ตายน้องแอน
โอ้ย
Enemy contact.
โดน
อยู่ไหน
สไน
แจ้งแจ้ง
สไลด์สไลด์มา
มันเข้าบีมาแล้วเข้าบีมาแล้ว
โอ้โหย ไอ้นี่พี่ กระไดเอ้ยไม่ใช่อยู่อ๋ออยู่ในไซบี อะไรนะมาเก็ตตะเกียสวยพี่ชาย
สะบัดไปคือ
พี่แมนเล่นปากกบ พี่เล่นปากกบอ่ะ
อ่าป้าบวก
ทำไมพี่เห็นเป็นปากกบวะ
อ้าวโปรดิพี่
เออ
เตียงเป็นไรอ่ะ
อยู่ไหนวะ
นั่นดิ
เอ้ยเอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงสไนอ๋อโอเค
ไอ้สองคน
market
สองคนนี้ไม่งกอดอกเก๊กที่หายเลย อยากมีลูกกอดอกเก๊กบ้างครับ
market กับเกิดมัน
ระวังสไนนะ
โอ้โห
อื้อหือ
ขอโทษทีนะ
ของแท้
ล็อกรอแล้วครับ
เออ
อุ้ยหวั่นแล้วน่ะฝั่งนู้นหวั่นละบอกโอ้ยใครวะไอ้ RUNA นี่ใครวะ
อดอดอดอี RUNA มันอึดนะ น่าจะหวั่น
ข้ามไปแล้วหนึ่งข้ามไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อย
มาร์เก็ตยังมี
โห
เรียบร้อย
Reloading.
ไอ้เชี่ยติ่มจังอะ
Headshot.
นี่ไงเฮดช็อตรู้จักว่า
ของแท้ช้า
ระวังนะลึกเข้านั่นไงข้างบนน่ะ
อยู่ข้างบนเหรอพี่
ข้างบนพวกมึงอ่ะเออ
เดี๋ยวว่าเก็บปืนมาแล้ว
หลังเข้าตาย
สวยพี่
พี่แมนยิงดูง่ายจังวะ
โอ้โหแม่นเกินลุ้นนะ
เก็บพี่ตัวหนึ่ง
สวย ปาระเบิดปาระเบิดมาทางตึกเอเมื่อกี้
ที่ต้นหลังหนึ่งตัวเอ้ยเธอไหมพี่เธอ
โอ้โหแม่นเกินลุ้นนะเฮ้ย
อืม
อีมันหันมาป่ะพี่
ไม่เออไม่ใช่ใช่ โอ้โอ้
ของแท้ครับ
เดินดีๆเดินดีๆ
เดินดีๆระวังคุยกับข้าขโมย
เดินดีๆเนาะ
บอมอยู่กับหนู
อืม อืม
โอเค เดี๋ยวพี่พบพี่ให้
อยู่ตึกเอตึกเอ
วางเลยเหรอ
โอเคชั้นสอง
ตายเอตาย
สวย วางเลยวางเลย
เอมี
Changing mag. Cover me.
อืมดูนะเล่นคนเดียวอีกแล้ว
สวย
ไม่ล้างก็เกิดอ่ะ ใช่ อยู่ล้าง
อยู่หลัง รอ
Enemy contact.
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยพี่ยังไม่นำเป็นเป้าไอ้ไอ้จุดข้างๆอะ แต่ตรงกลางจุดพอดีพี่ มันเหมือนสายควิกดีเอลอ่ะ ลงมา กลางตัวกลางตัว อะไร
กลางโดนแฟดหนู
อะไรหลุดอะไรหลุด อะไรหลุดนะ
ตามตาม อย่ายิงมันให้อย่ายิงมันให้
เก็บปืนมาดิพี่จะเป็น
บอมอยู่กับหนูนะ
เอเอ
Contact with enemy.
เอ้ยเอ้ยสไลด์เข้าสไลด์เข้าสไลด์เข้าเข้าบี
เอตัวหนึ่งนะ
ใช่ป่ะไอตัวไอตัวสีสีเหลืองๆอ่ะตัวตัวตัวคอไดอ่ะ
ยังไม่เห็นพี่
แต่
อยู่ไหนอยู่ไหน
นายอยู่ไหนอยู่ไหนน้องแอน
ด่วนเลยด่วนเลย
บอกเลยอยู่ไหนแล้ว
มันอยู่ หนูจะบอกยังไงดีวะ
ตึก เอ เหรอ
อยู่ไหน
อยู่เกิดมันอะ
โอเค
สไลด์ชั้นสอง
วางได้ วางวางวาง
สไลด์ชั้นสอง
วางมุมเปิดเลย
วางเปิดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นขึ้นมาเรียงให้
แม่งเอ้ยเฮีย
ถ้าคิดเป็น สายไข่
Targets in sight.
มาแล้วไปแล้วไปแล้วบ้าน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 เลียงบ้านเลียงชี้
มันเรียงใช่ไหมพี่
เออ สไลด์มา ชี้ไลด์มา
ลงล่าง อยู่กับชี้อยู่กับชี้
ตึกเอ พี่ยิงให้ชี้
อยู่กับชี้เนี่ย
แตก
เหลือฟรีพี่
ไปเอไปเอ
ตัวอยู่เจ็บเจ็บเจ็บพี่ ไม่ทันอ่ะ
เฮีย คุณต้องโชว์อภินิหารเองใช่ไหมเนี่ย มันไม่ได้ว่ะโอ้โหพลาดเลยอ่ะอุตส่าห์ฝั่งนี้มันเล่นยากไอ้เหี้ย
คุณนี่ก็ได้แล้วพี่
ไม่งั้นชนะแล้วเฮ้ยยิงอย่างสวยเลยช็อตเมื่อกี้
ไม่พี่เล่นในเกอร์
Enemy in sight.
มันยิงมันยากเว้ยเรื่องของเรื่องอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
เอมาตัว
เอาเอก่อนเลย
แล้วถอดไปละ โอ้ยบื้อมาบื้อมาสองลูกเลยถอนก่อน
อืมโดนกันหมดเลย
เออเฮือ บื้อสองลูก ตายหนึ่ง
เลียงแตกเลียงแตกค่อยๆไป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 เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ในตึกเอมี ตึกเอดัก อยู่นั้นนะอยู่นั้นอ้าว
เคลียร์ก่อน อือหือ
บอกแล้วนะตะเกีย อย่าขึ้นอ่ะ
ชิบหายแล้วเฮ้ย
อยู่ในตึกเอดักกระไดเลยพี่ มันก็เหลือ สองตัว
I'm hurt.
โอ้โห
อ้าว ตัวนะ
Targets in sight.
มันเปิดอยู่แล้วด้วย สวยพี่
Cover me. Reloading.
เนี่ยตัวท้ายตัวท้ายน่าจะไม่เท่าไหร่พี่ หนึ่งคิวเอง
ยู วี หมดยังวะ
มันไม่ขึ้นเลยบีไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
อืม
หนึ่งคิว
ไม่เท่าไหร่ก็ปัด ประมาทไม่ได้นะน้องชาย
เออ คิวนะปัดได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เอ้ยของแท้
สวย
ประมาทไม่ได้นะน้องชาย
สิบเก้าคิว โอ้โหเกิน
อ่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคน วันนี้นะมาเจอกับนักแข่งกันอีกแล้วนะ วันนี้เจอทั้งสองคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ได้กดชนกันนะครับ สนุกมากๆเลยนะครับ วาจาใดไม่สุภาพนะก็ขอโทษฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ฝากกดlike กดShare กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไร รอติดตามกันด้วยนะ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย